ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่องรถไถมือสองนะครับ จากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ คลิปนี้ประจำวันอาทิตย์ <coughs> นะครับผม อ่าวันหยุดของใครหลายๆคน นะครับถ้าไม่ได้ไปไหนก็ <coughs> นั่งรับชมคลิปที่บ้านก็ได้ครับผม จากช่องรถไถมือสองนะครับของร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์เดี๋ยวพา เอฟ ซี มาอัปเดตรถนะครับในช่วงวันหยุด อ่าวันอาทิตย์นี้นะครับอ่า เผื่อจะโดนใจ เอฟ ซี คันไหนบ้างนะครับผมที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วง มือหนึ่งและมือสองครับอ่าแทรกเตอร์หรือว่ารถไถนี่ก็มีหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นสวยแบบเดิมๆ หรือปรับสภาพสวยหรือว่าตามสภาพ นะมีหลายราคาราคาเริ่มต้นหลักหมื่นนะครับอ่ารถไถมือสองที่ร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองนะอุปกรณ์ก็ราคาเริ่มต้นหลักพัน นะครับผมสนใจรถไถหรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงก็แวะมาเยี่ยมชม นะเลือกเอาไปไว้ใช้งานได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ ไปมาสะดวกครับตรงข้ามไปรษณีย์เยื้องๆกับเทศบาลที่ว่าการอำเภอหนองกี่ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับผม ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไล่เรียงรถ นะครับตั้งแต่บริเวณหน้าร้านแล้วก็ไปด้านข้างร้านแล้วกันนะครับผมซึ่งก็มีรถเข้าใหม่หลายรายการแล้วก็มี ยันมาเข้าใหม่ทั้งหมดเจ็ดคันนะครับยันมานะครับเจ็ดคันเลยนะเข้ามาเป็นห้าสิบเอ็ดแรง อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ ที หกคันแล้วก็เป็น วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ หนึ่งคัน รวมทั้งหมดเจ็ดคันเฉพาะยันมาเข้าใหม่ในช่วงนี้นะครับผมเห็น เอฟ ซี ถามมาหลายเจ้าเรื่องของยันมานะจัดมาแล้วนะครับผมเผื่อจะโดนใจคันไหนบ้างแต่ไม่แน่ใจว่าจะเดินเข้าถึงไหมฝนตกทุกวันจริงๆครับที่นี่นะดูพื้นที่ครับ ทรมานมากครับเดินเห็น เอฟ ซี มาดูรถก็เกรงใจแต่ก็ทำไงได้ครับฝนตกนะ ลูกรังหรือว่าหินคลุกก็ลงไปเรื่อยนะครับลงไปหลายพ่วงแล้วแต่ก็จมหายหมด อ่าคลิปนี้เดี๋ยวนำชมคันไหนก่อนดีเอ่ย อ่า เอาตั้งแต่ด้านหน้าเนาะด้านหน้าตรงนู้นเลยไล่มาใหม่นะครับเมื่อกี้เดินโฉบมาให้เห็นอ่า ภาพมุมกว้างๆก่อนนะที่รถที่จอดอยู่ว่ามี รุ่นไหนประมาณไหนบ้างนะเดี๋ยวกลับไปไล่เรียงมาตั้งแต่คันแรกตรงนู้นเลยนะที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะครับรถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง นะครับก็ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เดินทางมาที่ร้านนะครับมาหลายๆจังหวัดนะครับก็ แวะมาเยี่ยมชมอุดหนุนเลือกเอาไปไว้ใช้งานทั้งรถและอุปกรณ์ และก็ มีข่าวประชาประชาสัมพันธ์ <laughs> ต้องขออภัย ประชาสัมพันธ์นะเรื่องของเพจปลอมนะตอนนี้ก็ยังถูกหลอกอยู่เรื่อยๆนะครับผมโดยใช้แอบอ้างชื่อร้านเรา เคเอสแทรกเตอร์ นะครับไปเป็น background ในเพจปลอม แล้วก็เอารูปรถร้านอื่นหรือร้านนี้ด้วยแล้วกันเอ่อเอาไปโพสต์ขายถูกๆนะ เอฟ ซี เห็นแล้วต้องการ ลูกค้าเห็นแล้วก็อยากได้อ่าอย่าง แอล ห้าสิบ เอส พี ขายอยู่ สองแสน กว่าบาทอย่างเงี้ยครับ นะซึ่งความเป็นจริงมันไม่มีครับ นะแล้วก็ บางท่านก็หลงเชื่อโอนเงินมัดจำให้ ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น หลายหมื่นก็มี นะก็กลายเป็นถูกหลอกไป ก็แจ้งเตือนครับประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน นะถ้าให้ดีก็ไม่ว่าจะเป็นร้านอ่าเฟซไหนร้านไหนนะให้ดีก็ขอวิดีโอคอลดูรถตัวจริงนะอย่างที่บอกนี่นี่อันนี้ตัวจริงนะคนจริงๆผมอาจจะไม่ได้โชว์หน้าเพราะว่า <laughs> ถ่ายเองนะจำเป็นถ่ายถ่ายเองคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้ครับก็เลยต้องถ่ายให้เห็นรถนะแต่ว่าตัวจริงเสียงจริงแน่นอน อ่าวิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับเห็นรถตัวจริงอย่างเงี้ยเห็นคนที่ถ่ายแล้วก็เห็นรถอยู่พร้อมกันอย่างเงี้ยถือว่าโอเคมีรถจริงแน่ส่วนราคาก็ต่อรองกันเอา นะครับแต่บางบางเจ้าเนี่ยก็คือเอาก๊อปปี้รูปแล้วก็ส่งให้หรือว่าก๊อปปี้คลิปอ่าเป็นคลิปวิดีโอมันก็ก๊อปส่งได้นะครับผมบางคนบอกว่าโอ้เขาส่งคลิปมาให้ดูก็เลยนึกว่ามีจริงอ่าคลิปมันก๊อปปี้กันได้ครับแต่ว่าถ้าวิดีโอคอลเนี่ยมันก๊อปไม่ได้อ่าเพราะนั้นก็อย่างนี้เลยชัวร์กว่าหรือไม่งั้นก็มาดูรถตัวจริงก่อนค่อยมัดจำครับ นะจริงๆแล้วเราไม่มีนโยบายว่าให้โอนโอนโอนมัดจำก่อนที่จะมาดูรถด้วยซ้ำนะไม่มี นะถูกใจคือถ้าบางท่านไม่ไม่มาดูรถไม่มีเวลาก็ก็โอนออนไลน์ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าก็อยากให้เห็นรถชัดเจนก่อน นะส่วนท่านที่มาก็มาลองขับถูกใจค่อยคุยเรื่องซื้อขาย เนาะที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์เป็นห่วง เอฟ ซี ที่โดนหลอกไปหลายเจ้าอ่ะ ชมคันนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าเกินมานานแล้วเกินคลิปนี้นะก็อาจจะใช้เวลาหน่อยสามหกศูนย์แปดนะครับตัวนี้เป็น ดี ที เก็บงานสวยนะครับยางใหม่สี่เส้นไปเลยนะครับเล่มทะเบียนพร้อมครับปีห้าสี่ไปดันผานหลัง นะผานก็เปลี่ยนได้ครับเลือกได้เป็น บุกเบิกได้พรวนได้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสวยๆตามนี้เลยยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับอ่า อ่า แต่ว่ายางใหม่นะครับเนี่ยแต่ว่าเหยียบขี้โคลนก็เปื้อนหน่อยนะแต่ล้างเดี๋ยวเอี่ยมๆให้สวยๆไม่ต้องห่วง นะสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ถัดมาก็เป็นสามหกอีกคันตัวนี้ก็ ปีจดลากจดนะปีหกหนึ่งได้ยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันนะครับแต่คันนี้ขยับราคามา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เช็คใหม่ยางใหม่ <coughs> สวยๆตามนี้เลย เล่มปีหกหนึ่งครับคันนี้คันนู้นเล่มปีห้าสี่ ราคาใกล้เคียงกัน ถัดมาเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ปีหกสี่รถสวยเดิมยางเพิ่มเติมยางหลังใหม่ สองแส สี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดโปรลด หนึ่งหมื่น เหลือ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปนะครับ ขยับมาตรงนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปี หกสอง รถสวยเดิมเพิ่มเติมเก็บรายละเอียดให้สวยได้ยางหน้าใหม่ท่อซิ่งไทเทอ่าไม่ใช่ไทเทดิปลายเลดยางเดิมใบดันผันหลัง สภาพสวยๆตามนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน สี่เจ็ดศูนย์แปด คันโค้งสำหรับ เอฟ ซี ชาวไร่มันนะครับ เวลาขุดมันจะท้องสูงสบายๆ ต้องใช้คานโค้งหรือข้ามคันนาง่าย อ่า สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ตัวนี้เช็คสภาพให้เรียบร้อยอุปกรณ์หน้าหลังเล่มปี ห้าหก เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีหมดนะครับผม อ่า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปนะ เดิมน่าจะเปิดไว้ สามแปดเก้า นะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ ตัวนี้ก็เช็คสภาพให้เรียบร้อยอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับ เอาไป สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม อ่า โอ้ยันมาน่าจะเข้าไปไม่ถึง เอฟ ซี เดี๋ยวขอช่วงเย็นแล้วกันนะ ให้แดดมันออกแล้วก็พื้นมันแห้งๆหน่อย เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปรีวิวด้านในให้ คลิปนี้น่าจะได้เฉพาะด้านหน้าครับ เพราะว่าดูแล้วน่าจะเข้าไปไม่ได้นะ ถัดมาเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ ตัวนี้เช็คสภาพสวยยางใหม่สี่เส้นเหมือนกันนะครับ โอ้โห จัดให้ไปแบบนี้เลยครับ ใหม่กับทุกคันเลยครับ อันไหนที่ยาง อ่า ถ้าไม่สวยนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยนะ ได้ยางใหม่ไปเลยนะ เช็คให้ใกล้เคียงรถใหม่ไปให้ลูกค้าไปใช้งานยาวๆ สภาพสวยๆเข้าบ้าน ห้าศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ยางใหม่สี่เส้น เช็คให้เรียบร้อย อุปกรณ์หน้าหลังเลือกเอาครับพันหลังนะครับ เล่มพร้อมส่งฟรีถึงบ้านนะครับผม สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นี่ก็ยางใหม่สี่เส้น ได้ใบดันใหม่ด้วยคันนี้ ใบดันใหม่นาซานะครับ ใบดันใหม่นาซาอ่า เดิมน่าจะเปิดไว้ สี่สี่เก้า พิเศษเอาไป สามเก้าเก้า ไปเลย ราคานี้ด่วนๆเลยครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ยางใหม่สี่เส้น ใบดันใหม่นาซาด้วย สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ เป็นตัว เอส พี หน้าหลัง แถมส่งฟรี แล้วก็ปิดท้ายคลิปนี้เลย ได้เฉพาะด้านหน้าจริงๆต้องขออภัยนะครับ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ตัวนี้เช็คสภาพให้เรียบร้อย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สนใจก็แวะมาเยี่ยมชม ส่วนรุ่นอื่นๆตรงนี้ก็มีอีกเยอะครับที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ เดี๋ยวจะรีวิวในช่วงเย็นอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ จะได้เดินสะดวกด้านในมันจะแฉะหน่อย อ่า แถวหน้านี่ก็จะเป็นคูโบต้าทั้งหมดเลย แถวสองก็คูโบต้าทั้งหมด แถวสามคูโบต้า แถวสี่เริ่มเป็นนิวฮอลแลนด์นะครับ นู้นแถวที่สี่ครับ นิวฮอลแลนด์จอดเรียงอยู่ แถวที่ห้าจะเป็นจอห์นเดีย แถวที่หกจะเป็นยันมา นะครับอ่ายันมาจะอยู่โซนหลังโน้นเยอะเลยนะครับก็จอดคละๆกันไปนะที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมครับนี่ครับเทศบาลหนองกี่อยู่ตรงนี้เองตรงข้ามกันเลยเยื้องๆกันตรงข้ามไปรษณีย์แต่เยื้องๆกับเทศบาลอ่าส่วนที่ว่าการอำเภอจะอยู่ไปด้านหลังเทศบาล นะครับติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ใกล้ๆปั๊มน้ำมันพีทีครับนี่ปั๊มน้ำมันพีทีตรงนี้ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมเลือกเอาไปไว้ใช้งานรถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง นะครับที่ เคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นเพจปลอมเขาจะใช้ชื่อว่า เคเอสแทรกเตอร์มือสองต้องระวังนะครับแล้วก็โพสต์ราคาถูกๆถูกจนน่าเหลือเชื่อถูกจนน่าตกใจ นะ แล้วก็ตกใจมากกว่านั้นก็คือโอนเงินมัดจำไปแล้วจบเกมครับไม่ได้คืนแน่นอนต้องแจ้งเตือนลูกค้าแจ้งเตือน เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะถ้าอยากได้รถจริงๆก็มาที่ร้านนี่ครับไม่ต้องโอนมัดจำก่อน นะไม่ต้องโอนเงินก่อนมาดูรถไม่มีครับไม่มีนโยบายแบบนั้นที่เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์จริงๆทางเราก็ไปแจ้งความแจ้งอะไรไว้แล้วแหละนะแต่ก็ไม่รู้จะดำเนินคดีได้ถึงไหนนะก็ประกาศแจ้งกันเอาไว้ไม่ถูกหลอกง่ายที่สุด เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมอย่างสูงลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ